Rocket Rocket ไว้ไหนดี
Rocket ไว้ตรงนี้ก็
Rocket ไว้ อ่า ไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงไหน Rocket ไว้ตรงไหน ไว้ที่มาเหรอ โอเค
ก็ดีค่ะ
สวัสดี ครับผมวันนี้ป๊าป๊ากับออสตินจะมาทำกิจกรรมอะไรคะลูก
ใช่ ใช่
กิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมตัด
ตัดกระดาษนะครับ วันนี้ป๊าป๊าก็เอาที่ออสตินระบายไว้ถูกไหมถูกไหมลูก อันนี้ที่ออสตินระบายไว้นะครับนะ จากกิจกรรมคราวที่แล้วนะครับ ระบายสีนะปุ๊บวันนี้ป๊าป๊าก็จะตัดให้ออสตินกับป๊าป๊าเนี่ยตัดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีแผ่นแม่เหล็กแบบนี้ เราก็จะเอาแผ่นแม่เหล็กไปติดข้างหลังโอเคไหมครับลูก แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปแปะที่ตู้เย็นข้างหลังนี่ โอเคไหมอ่า แล้วเราก็จะเรียงตามระบบสุริยะจักรวาล โอเคไหมคะ เริ่มจากอะไรก่อน Sun ใช่ไหม ก็จะตามนี้นะครับ นี่ Sun นะ Sun Mercury Venus ใช่ไหม Earth Mars Jupiter
Saturn
Saturn Uranus
Uranus
Neptune แล้วก็
Neptune
Pluto โอเคไหม อันอื่นๆเราก็จะประกอบนะครับ แล้วป๊าป๊าก็มีตรงนี้ด้วย นี่ที่เป็นที่เป็นตัวเรืองแสงพวกนี้เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะติดประกอบไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแปะที่ตู้เย็นกัน โอเคไหมโอเค อ่า เดี๋ยวเริ่มตัดกันเลยนะครับป๊าป๊าป๊าจะให้ออสตินตัดตรงนี้นะ โอเคไหม อันที่มีวงแหวนออสตินตัดได้ไหมคะ ได้เหรอ ได้ อ่ะงั้นออสตินตัดแผ่นนี้ป๊าป๊าตัดแผ่นนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวตัดกันก่อนนะ โอเค ตัดเป็นชิ้นก่อนไหมป๊าตัดเป็นชิ้นใช่ไหมป๊าตัดเป็นชิ้นเล็กให้ก่อน
ออตินตัดเป็นชิ้นเล็กๆเป็น
โอเค โอเค อ่ะ
จะตัดตัดมูลก่อนไม่ต้องตัดเป็นชิ้นก็ได้ออตินตัดอย่างนี้ดีกว่าตัดเป็นชิ้นดีกว่า
อืม อือฮึอืมนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ออสตินก็กำลังจะเริ่มตัด moon นะ เริ่มตัด moon ป๊าป๊าตัด star นะครับ ตัดดาวนะ ดาวก็เป็นห้าแฉกก็จะมีความยากนะครับ ส่วนส่วนดวงดาวที่เป็นวงกลมก็จะมีความง่ายนิดนึงใช่ไหมคะลูก ก็เป็นการฝึกสมาธิในเรื่องของการโฟกัสนะครับ เรื่องสายตา แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กที่มือนะครับนะหลังจากที่เราได้ฝึกระบายสีไปแล้วนะครับ เราก็ต่อยอดนะ จากกิจกรรมที่แล้วนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ นี่เอาป๊าได้แล้ว ดาว อ่า
ขอติดก็จะเสร็จแล้ว
ไหนโชว์สิ โอ
ข้อ
นี
ขอติ้นตัดกลมกว่าปะ
อ่า moon นะครับปุ๊บเดี๋ยวป๊าป๊าเนี่ย มีคาถาวิเศษป๊าจะให้ออสตินเสกแล้วก็ปิ้งแล้วก็ ให้มันตัดอัตโนมัติเลยดีไหม อ่าออสตินครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้คาถาวิเศษออสตินนะแล้วออสตินก็เสกกระดาษตรงเนี้ยให้ตัดเองอัตโนมัติเลยนะ
เค
โอเคไหมคะอ้าวท่องมนต์ก่อนนะคะ
ปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าตอนนี้ออสตินใช้คาถาเสกกระดาษให้ตัดเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่าต่อไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาแม่เหล็กตรงนี้นะครับตัดแล้วก็ไปติดด้านหลังดวงดาวนะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติดตรงหน้าตู้เย็นตรงนู้นโอเคไหมคะ
โอเค เค
โอเคอ่าเดี๋ยวป๊าจะไปช่วยออสตินตัดก่อนนะครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวต่อไปป๊าป๊าก็จะเป็นคนตัดแม่เหล็กตรงนี้เป็นชิ้นๆโอเคไหมแล้วก็จะให้ออสตินช่วยป๊าในการติดด้านหลังของดวงดาวแต่ละดวงโอเคไหมคะ
เค เค
อ่าโอเคนะ นะครับป๊าป๊าก็จะตัดเป็นชิ้นๆนะครับ นี่เอาแม่เหล็กนะครับ มาตัดเป็นชิ้นๆอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปติดด้านหลัง ของดาวแต่ละดวงโอเคไหมออสตินจะเริ่มช่วย ออสตินทากาวด้านที่เป็นสีขาว แล้วก็ติดด้านหลังแบบนี้โอเคไหม อ่าอ่ะออสตินเริ่มจากอะไรก่อนคะ
กลือ
อ่าไม่ใช่จะติดอะไรก่อนดาวดวงไหนก่อน start with moon โอเคไหมอ่าตามลำดับเลยเอา moon ก่อนอ่ะ moon นะครับนี่ moon ก็จะเป็นสีขาวๆครีมๆใช่ไหมอ่ะเปิดได้ไหมคะอ่ะเปิดให้ ฟึบอืมวิธีที่ง่ายที่สุดก็คืออย่างนี้ลูกลูกเอาอย่างนี้อ่าเอาแปะอย่างนี้เห็นไหม อ่าเอาแล้วด้านสีขาวแล้วลูกก็หยิบ moon มาแปะ
โอเค
ปึ๊บแบบนี้อ่านี่ป้าทำให้เป็นตัวอย่างก่อน
ออตินทำเค
โอเคไหม อ่าแล้วเราก็ปล่อยให้แห้งอ่า moon เสร็จแล้วอ่าต่อไปออสตินทำอะไรคะอันนี้คืออะไร อันนี้คือ
สัน
sun นะครับ sun นะอ่าแบบนั้นอ่าเดี๋ยวป้าจะเป็นผู้ช่วยนะ ป้าจะเป็นผู้ช่วยออสตินอีกทีหนึ่งอ่ามันแปะด้านหลังเลยค่ะ แปะได้ไหมแปะบนฝ่ามือหนูก็ได้อ่าถูกต้องค่ะลูก แล้วก็วางไว้อ่าโอเคต่อไปค่ะต่อไปคืออะไรคะ
มือ
moon ไปแล้ว
บรอกโคลี
sun อ่า Mercury ไหนโชว์เพื่อนๆก่อน Mercury เป็นแบบไหน
เป็นแบบนี้
Mercury ก็จะเป็นสีออกเทาๆนะคะแบบนี้อ่าโอเคไหม ได้ไหมคะ
ได้สิคะ
อืม
ตรงนี้ว่างแบบนี้อย่างนี้ง่าย
ได้อ่าอย่างนั้นก็ง่ายลูกอ่าเสร็จปุ๊บก็พลิกออกไปแล้วก็วางไว้ ตรงนี้สิคะลูกอ่าตามลำดับเลย ตามลำดับเลยเราจะได้ไม่อ่าเห็นชัดๆเลยนะคะ
ตรงนี้แปะ
อืม อันนั้นคืออะไร Venus ใช่ไหม Venus นี่ดาวที่ร้อนที่สุดนะครับ นะดวงดาวที่ร้อนที่สุดนะครับ อ่ะ อืม ป๊าก็จะช่วยนะ ช่วยจัดนะคะ ต่อไปคือ
เอ๊ะ
Earth นี่ Earth นะครับ นี่ Earth นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะ Mars yeah Mars มาก็จะมีภูเขาไฟนะครับ
Mars
ที่สูงที่สุดอยู่ชื่อว่า Olympus นะครับ
โอลิมปัส
yeah อืมอ่า ต่อไปอะไรคะ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ อะไรเอ่ย Mercury
Venus
Venus
Earth Mars Jupiter
yeah Jupiter อ่ะ Jupiter นี่นะครับ
Jupiter Jupiter
นี่ Jupiter อ่า Jupiter Jupiter ก็คือดาวพฤหัสนะครับ
Oh.
ดาวพฤหัสนะ ได้ไหมอ่ะ กดไปเลย
Hey.
โอเค อ่ะ ต่อไป Sat อ่า Saturn เขาจะมีวงแหวนด้วยให้เพื่อนๆดูก่อน
Saturn.
อ่า Saturn เขาจะมีวงแหวนด้วยแบบนี้เห็นไหมอ่า ก็เลือกชิ้นใหญ่นิดนึง อ่า เลือกชิ้นใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะติด
Huh?
Saturn ก็คือดาวเสาร์นะครับ นะ ดาวเสาร์ อ่า ส่วนดวง ส่วนดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนอีกดวงหนึ่งก็คืออะไร U
Uranus.
Uranus yeah ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่า นี่นะครับ ก็จะมีวงแหวนเหมือนกันนะ Uranus โอเค ต่อไป
Neptune.
เนปจูนนะครับ แปะไปเลย เนปจูน อ่า ต่อไป the last one
Doopy
Pluto
Pluto.
Pluto เมื่อก่อนนะครับ ถ้าใครฟังคลิปที่แล้วนะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย พลูโต เขาก็เคยเป็นดาวเคราะห์นะครับ ดวงที่เก้านะ ของระบบสุริยะจักรวาล แต่เนื่องจาก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เนี่ย นักดาราศาสตร์นะครับ เขาค้นพบดวงดาวอื่นที่มีขนาดดวงดาวเท่ากับหรือใหญ่กว่านะ ดาวพลูโตนะครับ เขาก็เลยลดฐานะของดาวพลูโตไปว่าไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นในระบบสุริยะจักรวาลก็เลยเหลือแค่แปดดวงนะครับ
มีอีกไหมคะ
มีอีกค่ะ นี่ อ่า ตอนนี้นี่เป็นดาวหางนะ ดาวหาง อ่า ดาวหาง
ดาวหาง
ดาวหางติดเลยค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็มีพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปติดตรงตู้เย็นเนาะ โอเคไหมคะ อ่า ตามกันมาเลย อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตู้เย็นเรียบร้อยเนาะ นะครับผม เพราะปกติเนี่ย ป๊าป๊าก็มีแมกเนตของป๊าป๊านะติดไว้อยู่นะครับ เวลาไปเที่ยวนะ ก็ซื้อกลับมาแล้วก็มาติด อ่ะ ทีนี้ เราจะเริ่มติดดาวดวงแรกนะครับ เป็น เป็นศูนย์กลางของระบบ
Sun.
อ่า ศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลคือ Sun พระอาทิตย์นั่นเอง อ่ะ ออตินเลือกติดตรงไหน ติดดวงดวงแรกติดก่อน อ่า Sun ต่อไปคืออะไรคะ
Mercury.
Yeah Mercury สาพูดให้เพื่อนได้ยินหน่อยดังๆ
Mercury.
Yeah โอเค Mercury next is
Venus.
Venus โอเค อ่า Venus แล้วอะไรต่อคะ
Earth.
Earth อ๋อ เรียงงั้นเลยเหรอลูก โอเค อ่ะ ต่อไป
Moon.
Moon อ่ะ Moon ติดสูงหน่อยก็ได้ค่ะ Moon เขาจะอยู่ เขาจะวิ่งรอบโลกไง เราติดสูงขึ้นมานิดนึงก็ได้ อ่า ติดอย่างนั้นก็ได้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัด ต่อไปคือ Mars ใช่ไหม Mars อ่ะ เพื่อไม่ให้เพี้ยนนะ เพื่อไม่ให้ลูกงงนะ อ่ะ ป๊าป๊าขยับ Moon ขึ้นไปนิดนึง แบบนี้ก็ได้ อ่ะ อ่า แบบนี้ อ่า ต่อไป อะไรอีกคะ หืม อ่ะ ลองท่องสิ
Sun.
อ่ะฮะ Mercury
Mercury, Venus, Earth,
Mars
Moon,
Earth Mars
Earth, Mars, Moon.
ฮะ Moon ทีหลังไงลูก อ่ะ ลองท่องใหม่ ท่องใหม่ Mercury ใช่ไหม
Mercury, Venus, And Mars.
Mars next is
Jupiter.
อ่า Jupiter อ่าไหน Jupiter กิบมาเลยโอเคอ่า Jupiter อ่า Jupiter แล้วก็อะไรคะ
Venus.
No Sat
Saturn.
นะ Saturn ที่มีวงแหวนเนี่ยลูก Saturn อ่า Saturn เขาจะเอียงๆหน่อยใช่ไหมเขาจะเขาจะโคจรแบบเอียงๆใช่ไหมคะอ่า Saturn U
Uranus.
อ่า Uranus อ่าไปเลยโอ้เริ่มสวยละ Uranus แล้วก็อะไรต่อคะ
Neptune.
Neptune แล้วสุดท้ายก็คืออะไร Plu
Pluto.
อ่า Pluto Pluto อ่าอ่าดูก่อนนะไล่ดูอีกทีนะครับ Sun ใช่ไหม Mercury Venus Earth นะครับแล้วก็มี Moon ตรงนี้ใช่ไหม Mars ใช่ไหม
Mars, Jupiter,
Jupiter
Saturn,
อ่ะฮะ
Uranus, Neptune,
แล้วก็
Pluto.
อ่า Pluto มาอ่าต่อทีนี้ก็จะเหลือที่เราตัดแล้วไว้ใช่ไหมตรงนี้นะคะโอเคไหมเราจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับถูกไหม
Two.
อ่าลองดูเลยเราจะไว้ตรงไหนโอ้โหดาวหางตกมาแล้วอ่ะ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 
ตกที่เอิร์ธดีกว่าก็ผมต้องอยู่ใกล้
อ๋อใช่ถูกต้อง
มันจะตกที่เอิร์ธอย่างนี้แล้วก็ตุ้มใส่ตรงนี้มันก็จะตุ้มใส่ตรงนี้ด้วยนะ
อ่าโอเคโอเคอ่าต่ออะไรคะ star ก็อยู่ข้างบนเหรออ่ะโอเคอ่ะต่อเลยค่ะอะไรอีกคะโอ้อันนี้ดาวอันนี้อะไรอุกกาบาต
อุกกาบาต
นะอุกกาบาตแล้วอะไรต่อลูกอุกกาบาตอะไรต่อฮะ rocket rocket ไว้ไหนดี
ไว้ตรงนี้ก็
rocket ไว้ อ่าไว้ตรงไหนอ่ะไว้ตรงไหน rocket ไว้ตรงไหนไว้ที่มาเหรอไปสำรวจที่ที่ที่ดวงจันทร์เหรอคะโอเคอ๋อไปสำรวจแล้วนี่นะครับไปสำรวจแล้วโอเคอ่าต่อไปเรามีนี่ตัวเรืองแสงที่สามชิ้นเอาไว้ตรงไหนดีคะ
ตรงนี้
ไว้ตรงไหนดีคะตรงนั้นเลยเหรอโอ้เยอะไปเปล่าตรงนั้นน่ะ
ไม่เอา
อ่ากระจายกระจายหน่อยโอเคโอ้ก็อันนั้นเป็นดาวหางดวงใหญ่เลยอะอ่ะต่อไปเหลืออีกสองชิ้นค่ะสองชิ้นนะคะโอ้มีวงแหวนเหมือนกันเลยอะมีวงแหวนเหมือนกันเลยอะติดตรงไหนดีอะตรงนั้นเหรอโอเคอ่ะโอเคแล้วตรงไหนอีก
ตรงนี้
โอ
เยอะเกิน้ไป
อ่ะอ่ะอ่ะสวยอ่ะสวยอะลูก
เอา
เขาหนักหน่อย
หนักไม่ได้
อาจจะอ่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวรับน้ำหนักไม่ได้แน่เลยชิ้นเล็กอะลูกลองดูซิได้ไหมฮึบถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องติดอ่าได้ไหมเดี๋ยวป้าลองสิป้าลองตรงนี้ก่อนอ่านี่ตรงนี้ได้เห็นไหมโอเคตรงนี้ได้
อืม
อ่ะอ่ะ <laughs> อ้าวล่วงไปแล้ว ก็จะไม่ได้ลูกไหนป้าดูสิเราต้องติดตรงนี้แล้วกันโอ้ไม่ได้
มันเยอะเกินไปอ่ะ
มันหนักเกินไปไงเขาหนักเกินไป เขาหนักเกินไปติดไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ไม่ต้องติดแล้วกันเอาแค่นี้อ่าโอเค สวยเลย
เฮ้ย
อ่า
อาติ้นจะสวยกว่าปาร์ตี้
ฮะโอ้ตินจัดสวยเลยสนุกไหมครับลูก
สนุกค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือจากที่ จากที่ออสตินตัดใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคสนุกมากไหม
สนุกมากค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องดวงดาวด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยว นี่ก่อนจะจากลาเพื่อนๆไปนี่นะครับโอ้โหอวดอีกรอบนึงสวยมากเลยอ่ะลูก อ่าสนุกด้วยใช่ไหม
สนุกด้วยค่ะ
อ่าโอเคให้เพื่อนๆเอาไปลองเล่นกันที่บ้านนะโอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้ออสตินกับป๊าป๊าต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย